สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาลาพุทธะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า
ที่เกิดเป็นอันทัชชะ
FC ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ที่เกิดเป็นสังเส
ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมค่ะวันนี้
ทัชชะ
จะกลับบ้านแล้วค่ะวันพระ
ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมาลาเอากุศล
รอเขาอยู่คนเดียวค่ะ รอ
ผล
ที่จะกลับบ้านแล้ว
บุญให้ทั่วทั่วทุกตัวสัตว์เล
เห็นไหม
ย
ไป
ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
มีคนขอซื้อ
บิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตร
อ่ะ รอกินข้าวเลยลูก
ฮะ
สนิทสห
ยายลีเหมือนนี่จักรแลนแกวะ
ที่เคยล่วง
จักรแลน
ใช่
ใครนะหนู
ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของ
พัฒนาชุมชน อำเภอ
โดนรถชน
ขอซื้อก็ตัวละพันอ่ะเนาะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่ก่อน
ยายอ้อเอาให้มันกินหน่อย
ก็ขายก็ไปตัวละพัน
โอ้ย ไอเนี้ย มันไม่สบาย
นั่นให้มันกินหน่อย
มันเป็นพยาธิได้แหละ
ไอ้ทูบที่เขาจุดอ่ะ
เออ เอาให้มันกินหน่อย
78 78เออเบิ่งว่ามึง
ใส่ถ้วยมาให้มันกินเลย
ได้สองตัว
หิวแล้ว
เบิ่งหมดแล้ว มันหักลงเลยทั้งเครื่องมันไข่สองตัว
เท รวมกันไปเลย
จักผู้ใดดอกจุดไว้วะ บอกเขาไปเบิ่งเนี่ยที่เขาจุดไว้
ถ้วยมันไม่มีเลยเหรอ
ว่าจะไปอ่างตะพึ่งอ่างตะพึ่งเขาไปขอได้ทุกงวดเลยนะ ท้าวเวสสุวรรณน่ะ แล้วแต่ดวงแล้วเลยนะ เออว่าสิล่องไปเบิ่งว่ะ
อยู่ที่ดวงเรา ว่าใช่ขนาดคนทำเองแท้ๆยังไม่ถูกเลย
อ่ะที่ปากดีอีกแล้วว่ะ ไม่ได้สิตบปากเหี่ยววน
ทำถูกทุกวันนะไม่ซื้อตัวเองก็ฝันดีฝันแม่นจะตายยังไม่เอาเลยดวงคนอย่า
เมื่อคืนนี้ก็ฝัน
ขนาดบอกให้ซื้ออยู่ยังไม่ซื้อ เอามันฝันแม่นแค่ไหนเอา5เฮ้ย250เราบอกให้ซื้อ250แล้วก็0550ไม่เอา
เอาตามตัวอยู่ ขาดมือเสียแต่ตังค์
ไว้เสร็จตายแล้วเลือกแดกมึงอ่ะ
เออ
แดกแต่ตับด้วยข้าวไม่กิน
เออ
โอ้ยอย่าว่าเธอ
จะออกไปเลี้ยงวะ ฮะจะออกไปเลี้ยงวะ
ตรงๆเหมือนในจักรแลนว่ะ เรียกก็จักรแลนมองหน้าเฉยเลย
อันเดหนูอันเด
โอ้มาเถอะ
สัพเพ ปุคลา มนุษย์ มาร่วมกัน ที่ใจโทษมันอภัยกันมีเมตตา เจ้าแม่ธรณีทุกพื้นที่พระสุธา กับเปปุริสา อิทธิยามีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวรพวกนี้น้ำตาลินมิได้กินทรมานคือเถิดตัวคุณเจ้าว่าพระเจ้า
กลับแล้ว
พ่อแม่ได้ ทานในวัดวา
ปลาที่เอามาไม่เห็น
ฮะ
ปลาที่เอามาไม่เห็น
ไม่เหลือหรอก
อร่อยด้วยเราทำปลาสามรสอ่ะ เปรี้ยวหวาน
เด็ ยังกึดแต่กินดูบายตัวโอ้ยปอดแก
เออเอาไปทำไมเนาะ
เราก็เอามาแหละยังดูเม่นแต่ยังดูอยู่มันแต่ยังเถอะอยู่ตัวดาตัวเล็กนั่งเนี่ยมีลูกก็น้อย อันนี้ มันนี่อันนี้โยปีทองยังไทยโยตัวโอ้ย ยังจำมันยังจำมันบานแต่ยังมันสเกิลสมอง โดดาโดดาเราจะเลิกแจนตัวนะยังหน่อยยังเคยยังหน่อยยังทาเกต้องตายยังบาปอย่าง ยังตักข้าวไปทำไมมายังไม่ได้กินข้าวเลยเอาไปหน่อยเดียวก็พอ กี่มือหมูยังรู้กี่กิโยดาเจียลกี่ ก็ยังทายยังบาปหน่อยไงเนี่ยหมูบานบนเด้ ก็ดูที่ข้าวหมามีเปล่า
เอา วางล่าง เบาแล้ว
เบาแล้ว
เดี๋ยวมันหกใส่กระเป๋าหนู เดินเลย
ตรงนี้ต้องไปตัดทิ้งแหละเมื่อกี้ที่พูดกันอะ บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ จะไปจอดให้แบมทำให้เลยอ่ะ บรรยากาศสวยๆตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยมั้ง อะไรวะฝนตกโจนแห้งตายอีก ข้าวนาข้าวค่ะ มากเลย ตรงนี้เพิ่งจะทำ สวยๆ บรรยากาศสวยๆ ให้ดูท้องทุ่งนา ข้าวสวยไหมคะ เนี่ย
หากระดาษสูบยาให้มี ที่ฟังอยู่ไหนนะ
บรรยากาศสวยๆ อากาศสวยๆข้างทาง กับท้องนา หมาน้อยตรงนี้ตายแล้วมั้งไม่เห็น ตัวน้อยๆ เฮ้ยตายจะได้หมดเวรหมดกรรม ตายเร็วก็หมดเวรกรรมเร็ว ก็คง มันกันจรันตะเดะแน่ จรันยังจรันเนาะ ยังกระตึบดะจีไปเวียป่าพลีนะจรันตะเดะ อันนี้เขาปล่อยไฟป่ะวะ แบบนี้เขาปล่อยไฟ ฮะ เออ เช่ากี่ดำมันเนื้อก็ได้ ฮะเช่ากี่ดำมันเนื้อ ได้หลายบาทอยู่ดิ นักเลงน่าเลย นักเลงน่าดูเลย